ตลาดค้าขายบนดอยแม่น้ำขุ่นเชียงรายวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
สิ่งที่แตกต่างจากบ้านเราข้างล่างก็คืออาหารที่อยู่บนดอยครับ
อันนี้แตงไร่มา
อันนี้ยี่สิบห้าบาท อันนี้ยี่ห้า
ส่วนมากก็จะเป็นอะโวคาโดหรือว่าแตงไร่นะครับ
อะโวคาโดนี่เท่าไหร่ สองบาท
เกาลัดนะ เกาลัดก็ถุงละสามสิบบาทครับ
นี่มันก็เนี่ย
พวกอะโวคาโดก็ยี่สิบบาทถุงหนึ่งบ้านเราข้างล่างก็ประมาณหกสิบบาทนะครับอันนี้พวกผักกาดพวกอะไรก็ห้าบาทสิบบาทเหมือนกันผักซาพริกนะครับ
มีแล้ว
บ้านเราไม่ค่อยกินกันแดดคนบนดอยเขาชอบกินนะฮะ
มีแล้วจะซื้อมีแล้วอ่ะ
ส่วนมากผักบนดอยก็จะ
อันนี้
ออกขมๆหน่อยครับ
ทีนี้
ที่เห็นนี่ก็คือแอปเปิลป่านะครับก็กินแล้วอร่อยดีครับถุงนึงประมาณยี่สิบบาทเองครับ ก็ซื้อมาเยอะอยู่ครับ
หนึ่งแอปเปิลปลาเนี่ย
จะออกฝาดฝาด
นี่
ขมขมปากนิดนึง
มันต้องซื้ออย่างนี้
อันนี้เป็นอาหารส่วนมากเป็นของคนจีนนะครับพวกนี้เป็นผักดองนะครับ จะออกเปรี้ยวแล้วเผ็ดนิดนึง
จะจะเบียร์ตรงไหนไปเอาไหน
ก็ผักที่ขึ้นตามบ้านก็คือ ฟักทองแล้วก็ฟักแม้วนะครับ ก็ซื้อไปนะครับสองลูกนี้ก็ยี่สิบบาทเองนะก็มากินที่ พื้นราบบ้านเราก็อร่อยดีครับ
คนเองเนี่ยอยากไปกินบ้าน มีอ่ะ
ก็อาหารการกินที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีเหมือนกันนะครับ กับข้าวสำเร็จก็มีนะครับ ที่เยอะที่สุดก็คือเกาลัดนะครับถุงนี้ก็ประมาณสามสิบบาทนะครับ
อุปกรณ์มีเยอะว่ะ
มันสดดีครับดีกว่าซื้อกินข้างล่างนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับส่วนมากชาวบ้านก็ยังจำเราได้บ้างนะครับ
มีเยอะกะ
ก็เมื่อวานก็มาซื้อเนี่ย
พวกปลาดุกปลาที่เลี้ยงบ่อก็เอาขึ้นมาขายเยอะอยู่นะครับ ผมว่าเมืองไทยยังอุดมสมบูรณ์นะครับ บนดอยหอมชูนะครับก็มีเยอะนะครับ
นั่นนี่หอมชูนี่ดอยมีกะบ้านมีกะ
อันนี้เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งที่คนบนดอยเขาชอบกินกันนะครับ ผมก็ชอบกินอยู่นะกินกับน้ำพริกอร่อยดีแต่ต้องล้างให้ดีนะครับ เพกาเยอะนะปลาทูมีทุกอย่างนะครับของข้างล่างกับบนดอยมีเหมือนกันนะครับ
เอาอย่างเอาจิ้นหมู ท่านนี่เอาอย่างไปกินเอาจิ้นเอาไก่เอาอย่าง ไก่ไปทอด
อันนี้พวกอาหารเย็นอาหารทะเลก็มีอยู่นะครับ
มีแป้งทอดไหมมีแป้งโกกีไหม
ส่วนมากคนที่นี่ก็จะเป็นคนจีนกับอาข่าหัวก้าวหน้านะครับที่ค้าขายกันนะครับเท่าที่คุยดูนะ
อะไรอะไรอย่าง
ในตลาดก็คึกคักอยู่ครับตอนเย็นนะ อาหารมื้อเย็นก็ซื้อจากตลาดนี่นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากไร่นะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมทุกส่วนของหมู่บ้านนะครับ ส้มโอก็ ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็อาหารการกินที่นี่ก็ ส่วนหนึ่งมาจากไร่จากดอยนะครับ แอปเปิลป่าครับเยอะนะ คนที่ไม่เคยทานขึ้นมาแล้วก็ลองซื้อไปทานดูนะครับ อร่อยดีนะครับ นอกนั้นก็ มีเหมือนบ้านเราทุกอย่างครับ พวกเครื่องดื่มขนมนะฮะ อันนี้ขนมปังชิ้นละห้าบาทนะครับ ก็ทำแล้วน่ากิน ซื้อไปแจกเด็กประมาณสิบถุงนะ ขึ้นมาบนดอยก็เด็กๆนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีนะ เด็กกับคนแก่ครับ คนแก่เป็นมัคคุเทศก์ครับ เด็กก็ เป็นเพื่อนระหว่างทาง รู้จักกันเดินกันไปก็ตามกันเป็นขบวนครับ ทริปนี้จะมีเลี้ยงขนมเด็กแล้วก็พาเด็กไปวัดครับ แล้วก็เลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงนะครับ รถบนดอยก็จะใช้กันประมาณนี้ครับ ส่วนมากจะเป็น Honda นะ คลิปนี้จะมี รถบนดอยนะครับ ว่าเขานิยมใช้รถอะไรกัน เป็นคลิปเกี่ยวกับรถกระบะนะ อันนี้ได้ดูตึกรามบ้านช่องครับ เป็นสมัยใหม่หมดแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นคนจีนนะครับ สร้างบ้านราคาแพงๆเลย แล้วก็โมเดิร์นแบบนี้นะ เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ไม่ใช่อพยพมาจากจีนนะครับ คือเป็นคนไทยนี่แหละ มีบัตรประชาชนทุกอย่าง แต่ส่วนมากจะเป็นเชื้อสายจีนนะ ที่นี่เมื่อสมัยก่อนก็จะเป็นจีนฮ่อครับ เขามาทำไร่ชา แล้วก็ คั่วชาส่งขายกันนะครับ เดี๋ยวนี้ชาวไทยรุ่นใหม่ที่เป็นเชื้อสายอาข่าก็ออกบ้านกันไปเรียนหนังสือกลับมาก็มาทำการค้าขายกันนะฮะ อยู่ดีสบายกันทุกครอบครัวครับ มีลำบากก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนสังคมไทยทั่วไปนะครับ ก็มีครอบครัวที่ค่อนข้างลำบาก แล้วก็ครอบครัวที่ฐานะดีก็อยู่ปะปนกันไปนะครับ อันนี้ให้ดู บริเวณตลาดนะครับ บ้านหลังนี้มีขายทุกอย่างนะ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อาหารการกินผลไม้เสื้อผ้านะ สังเกตดูทำเป็นซุ้มๆนะครับ ก็อยู่ได้นะ เดี๋ยวนี้พิษของเศรษฐกิจไปทั่วโลกนะครับ แม้แต่บนดอยนะ ก็ปิดกันหลายร้านนะครับ แต่อาหารการกินก็อยู่นะครับ เพราะว่า ขาดไม่ได้นะครับ จะภาวะสงครามหรือว่าภาวะที่เศรษฐกิจย่ำแย่แค่ไหน ทุกคนต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะ ตึกรามบ้านช่องก็มีเยอะอยู่นะครับ คลิปนี้จะถ่ายเรื่องของบ้านที่เป็นไม้อยู่นะครับ จะโดนรื้อไปหลายหลัง แต่ละปีก็จะมีบ้านที่เป็นตึกรามบ้านช่องแบบนี้ผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะ คนที่เคยอยู่บ้านไม้ก็อยากอยู่บ้านเป็นปูนเป็นตึกบ้างนะครับ กระแสวัฒนธรรมเราจะไปห้ามไม่ได้นะครับ วัฒนธรรมคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าวัฒนธรรมไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือวัฒนธรรมนั้นจะตายไปกับคนรุ่นเก่านะครับ คนรุ่นใหม่อยู่ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าตึกรามบ้านช่องที่เป็นไม้ก็จะแทรกอยู่เป็นหลังเป็นหลังนะครับ มีโอกาสก็ขึ้นมาเที่ยวครับ แล้วก็ไปพักที่วัดนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ไปเที่ยวบนวัดด้วยนะครับ
好会吓着了，阿鲁啊，不是啥要弄，娘啊哈，我没下车。
ผักกาดบนดอยที่นี่จะออกขมๆหน่อยนะครับ แคระแกรนนะครับ แต่มีคุณค่าทางอาหารอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ทำผักกาดจออร่อยนะครับ
哦，那个米来嘛要俺来，俺把菜包忙来要伢好喂哦。
อันนี้เป็นพวกโซนขนมนะครับ ขนมสำเร็จก็มาจากจีนเยอะอยู่นะครับ ที่เป็นถุงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะ ขนมหวานขายดีนะครับ ที่นี่ <laughs> ดูมากันเป็นครอบครัวนะครับ พ่อแม่ก็ซื้อกับข้าว เด็กก็กินขนมกินน้ำหวานพวกนี้แหละครับ
ฟังคือมา เอาฟังแล้วไม่เอาฟัง มันไม่หลับมาเลยฮะ
มอเตอร์ไซค์ก็จอดกันอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ปลูกถั่วนะครับ สังเกตบนดอยอากาศดีดินดี คล้ายๆญี่ปุ่นนะครับ มีพื้นที่ว่างตรงไหนเขาจะปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกข้าวกินนะครับ เขาจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง ก็อยู่กันไปนะครับ เหมือนข้างล่างนะครับ ก็เหมือนกับเรามองย้อนหลังจากบ้านเราไปประมาณ หกสิบ ปีนะครับ ที่นี่ระบบการศึกษาก็ยังมีอยู่นะครับ มีโรงเรียนประจำหมู่บ้านนะ น่าจะมีถึงมสามนะ เป็นโรงเรียนใหญ่อยู่
让俺暖。
好个牛看嘛，伢来我牛啊嘛啦咪，啦伢来你好咪啊我来的。
อันนี้มองมาจากข้างนอกนะครับ ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้จะมีเที่ยวกลางคืนด้วยนะครับ กลางคืนมันเงียบเหงาขนาดไหนนะครับ ผมถ่ายไว้เหมือนกันนะ
啊，谢谢。
สังเกตดูตึกนะเขาจะมีส่วนที่เข้าไปจ่ายตลาดนะครับ เขาไม่ค่อยชิดเท่าไหร่นะครับ สร้างชิดแต่ว่ามีส่วนที่คนเข้าไปซื้อข้างในนะครับ ก็คนที่จะขึ้นมาค้าขายที่นี่ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ เพราะว่าเขามีอาคารให้เช่าด้วยนะครับ ล่าสุดรู้สึกจะมีร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่กำลังเริ่มทำกันนะครับ มีร้านซ่อมจักรยาน มีขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ เหมือนพื้นราบนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ มีอาคารให้เช่าด้วยนะครับ คือห้องแถวนั่นแหละครับ อาคารพาณิชย์ คลิปในโซนตลาดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเดินเที่ยวหมู่บ้านแล้วก็ดูสิ่งก่อสร้างโดยรอบอีกทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Ama bijela ata ole pakunye ata kumaya moho hosa samyang haba hosa samyang haba Dele buche anu ngatia Asho ama ada.